สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาอยู่เฮียนยายรวยเด้อมื้อนี้กำลังว่าสิเฮ็ดอันเขาเอิ้นอิหยังหั่นน่ะตุ้ย นี่แหม
ใยแมงมุม
ยายยายแมงมุมงามบ่ งามบ่พี่น้องอันใส่บุญเดือนสี่ บุญเดือนสี่ใกล้สิฮอดสิถึงนี่ เอาลงวัดเนาะค่ะเป็นแต่ได้บุญได้บุญผู้เฮ็ดก็ได้ <laughs> นะ เบิ่งแหน่ นี่เบิ่งเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เด้อจ้ะนี่ กำลังทำอันนี้สีนี่งามงามสีแดงสีอันฟ้าครบ นี่อันนี้อันนี้ลูกปัดนะจ๊ะเนาะ
มีอยู่สองงานแหละแต่สิเลี้ยงเด้อ
อืม นี่หมุนสีเลยเด้อ
แปดลัก
แปดแล้ว หมุนไปให้เข่งๆแล้วก็สลับสี อันนี้ผู้ห้อย <laughs> เห็นหูบ่ล่ะแม่เอ้า
เฮ็ดแหนนได้ก็ ห้อยบ่ได้
เออ อันที่ห้อยแล้วเด้อนั่นจะเป็นแบบนั้นเลย เพราะสิสู้สิบ่ได้ประกอบเนาะ เพื่อสิประกอบ อันนี้ก็ซั่วสิพับได้เด้อนี่
ใจบ่เย็นมาสิได้เฮ็ดเนาะ
อืม เอาลงวัด ป้าเป็นให้กัน
ว่าสั่นก็เจ้าก็พากันเฮ็ดนี่ก็
อืม
นี่ได้ถือ งามบ่ดอกสีชมพู
สีผู้งามอยู่ อ๋อ สวย ก็สีแดง อืม เอานี่บ่ นี่เด้ โอ้โอ้นี่เด้นี่เด้เพิ่นสิห้อย
อืมสีแดง
โอ้สวยเด้เนาะสีแดงก็สวย สีแดงมันขึ้นเนาะ
มันขึ้นเพราะว่าเฮาสีบ่สดเฮาเอาสีสดสับมันสิขึ้นนะ
สีแดงอันดอกน้อยก่อนบ่ก่อนดอกใหญ่
เดี๋ยวแต่เฮาสิ
โอ้แล้วแต่เฮาสิเรียงแล้วแต่เฮาสินั่น อันนี้ก็สวยเด้น่ะตุ้ยเนาะนี่เนาะอันนี้เอาอันนั้นไว้ข้างล่างเนี่ยสวยอยู่
มันจังบ่ไปตี
เออแม่นอีหลีนี่นี่
อันนี้ทั้งเทิงมันแหย่กันมันตีกันมันแคบคือเอา
นี่ข้างล่างมันปิวแวงแวงมันหนัก
ข้างล่างก็เลยว่าเฮ็ดไว้ข้างล่างกัน
โอ้ยไปใส่บุญเดือนสี่ล่มล่มบัดนี้เนาะปิวแวง แวงถ้ามีใส่กระดิ่งจังซี่นั่นนะเสียงกริ๊ง
ซื้อมาใส่ไปกับลิง
กริ๊งเนาะ เออข้อยสิไปซื้อกระดิ่งมาใส่อยู่
ไป
เดี๋ยวสิไปซื้อเออสิซื้อร้าน
เจเว่น
แม่นแม่นเอากระดิ่งหน่อยแหมเอามารวมเนาะ
เอามา มันสิ
เอามาใส่ให้มันดังแม่น่ะตุ้ยเวลาลมมาจังซี่เนาะ
เอาสีเงินเด้อออก กระดิ่งเงิน
กระดิ่งเงินอันน้อยๆเห็นไหม
เออมีมี
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งก็บ่แพงดอก
ร้านขายทองเขาจะแบบนี้
อืมร้านผาทองบ่ ที่ร้านอุตสาห
ร้านอุตสาหหรือร้าน
ไปซื้อทั้งสองแล้วอุดหนุนทั้งสองอ่ะล่ะ ทั้งร้านผาทองทั้งร้านอุตสา อันจักร้านใดมีก็บอกแหน่เด้อพี่น้องบ่รู้จักว่าอู้งามแต่พุ่นน่ะว่าร้านใดมีอั่นกระดิ่ง
เดี๋ยวสิ
สิเอามาแขวนถ้าผู้ใดรู้จักร้านก็บอกแหน่เด้อสิได้ไปซื้อมาใส่
แดงน่ะมันดอกน้อยเห็นบ่เอาสิเอาขึ้นอีกจักหน่อยค่ะมันดอกน้อย
ใจแดงนี่งามอีหลีเดะเนาะ ใจแดง
อัน อ่ะพ่อถ้าซ้ำนี่สิเอาใส่อันนี้อีก
เอาสีใดบัดทีนี้ใส่อืมนั่น
สีนี้บ่
สีหยังสีนี่สีนี่ก็งามเดะนี่
บ่เข้ากันเด้
บ้าพู้นเห็นบ่
อืม
เข้ากันเด่นคักเลยสีชมพูกับสีน้ำเงินนี่พู้นน่ะ
อืม
สีเหลืองบ่อันใดเข้ากัน
เอาอัน
ขาว
บ่
อันนี้ม่วง
นี่แหละมันเข้ากันคัก
โอ้ยมันก็สิมันก็สิมืดกันไปเบิดเด้อ
บ่มืดเด้นั่น
แม่นอยู่บ่
นั่นเด้นั่นเด้
มันเหมือนกัน
บ่มืดเด้นั่นเฮ็ดอันนี้มันซื่อๆแหม
เออเอาโอ้เฮ็ดเส้นนั่นบ่เฮ็ดเส้นพับ
อืม เฮ็ดดอกไม้มันซื่อๆเราจั่งเอาสีอันใหม่ต่างหาก
อืมตัดเลย
เข็มใหญ่นางอยู่ทางใดล่ะบาดนี้เข็มใหญ่นาง
อืมกระเป๋าอุปกรณ์
ว่าซั่นเหีย
เอออันนี้ก็อุปกรณ์
มื้อเช้าเข็มใหญ่อันหนึ่งข้อยถิ้มไว้ไสบุว่า
นี่อันนี้ก็สวยอึ๊บ
นี่เลยล่ะ
ตัวแม่มันนั่นตัวแม่มัน
ลายอันนี้อันนี้แม่มัน อืม
แม่มัน
โอ้ยให้เฮ็ดแน่นๆมันยังมันยังงามเนาะอันนี้บ่ตัดออกบ่นี่จั่งซี้อันย้อยๆนี่บ่ตัดบ่
ไส
นี่
ตัดอยู่ทันได้ตัดทันได้เล็มออกอยู่
อันนี้โอ้ยนี่แฮ่งงามคักเลยโอ้ยทิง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 แต่ว่านี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาทางหลังนี่เนาะถ้าแม่นเฮ็ดอันนี้ได้เนาะ
แม่มัน บ่เดะเราเราหย่อนลงเราเฮ็ดจั่งซี้เดะเฮ็ดจั่งซี้เดะเห็นบ่ตัวอย่างมันนั่นเดะ
จั่งซี้บ่ อืม โอ้ยงามคักซะนี่โอ้ยมึงเนี่ยห้อยอารมณ์พัดมาก็ติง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 
ลูกก็มีข้างสิ่งเขา